พระราชาทรงมอบบันทึกการสอบสวนเกี่ยวกับมินบอนให้พระเอก และเรียกซองซัมมุนกับพักเพียงยอนมาพบ เพื่อจะเดินตามทางของพระองค์ต่อไป ซองซัมมุนบอกความจริงพักเพียงยอนว่าบัณฑิตยุนมีหน้าที่เกี่ยวกับการเรียงพิมพ์ และตอนนี้ตนกำลังไขปริศนากุนนามียก ซึ่งเป็นข้อความที่บัณฑิตยุนต้องการเผาทิ้ง พักเพียงยอนกับซองซัมมุนพยายามเรียงตัวพิมพ์ในถุง แล้วเขียนออกมาเป็นคำซองซัมมุนจ้องกระดาษอยู่พักหนึ่งก็คิดออกแล้วว่าคำที่ต่อจากกุนนามียก เป็นคำที่ออกเสียงแล้วทำให้ลิ้นพันกัน พระราชาเสด็จมาถึงก็ตรัสว่าสิ่งที่ซองซัมมุนคิดถูกต้องแล้ว คำเหล่านั้นเป็นตัวแทนในการออกเสียงที่มีลมผ่าน ซองซัมมุนตอบว่าเสียงผ่านฟัน ลิ้น ริมฝีปากและคอ พระราชาชมว่าเขาไขปริศนาได้ถูกต้อง แต่บัณฑิตทั้งสองกลับสงสัย เหตุใดพระราชาจึงใช้ตัวอักษรฮันจาแทนเสียง และภารกิจที่กำลังทำอยู่คืออะไรกันแน่ พระราชาจึงพาทั้งสองไปที่ห้องรวบรวมข้อมูลเสียงภาษาแห่งโชซอน ซึ่งแยกตามการเปล่งเสียง ทรงกำลังสร้างระบบการเขียนจากสิ่งที่ชาวโชซอนพูดให้ออกมาเป็นตัวหนังสือของเราเอง ซองซัมมุนเปิดเก๊ะดูแต่ละชั้น ซึ่งใส่ภาพวาดของสิ่งของตามการออกเสียงเอาไว้ แล้วบอกว่าการจะทำระบบการเขียนไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องมีวิวัฒนาการนับพันปี อย่างเช่นอักษรฮันจาที่มีใช้แพร่หลายทั่วอาณาจักรหมิงและประเทศใกล้เคียง เหตุใดพระราชาจึงทรงต่อต้านระบบจีนและฝ่าฝืนประวัติศาสตร์ พระราชาตรัสว่าสิ่งที่สั่งสอนและมอบให้บัณฑิตเรียนวรรณคดีก็เพื่อการนี้ ตอนนี้ได้ประดิษฐ์ตัวอักษรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงอยากให้ทั้งสองวิจารณ์และลองใช้สิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาว่าจะใช้ได้จริงๆหรือไม่ หากไม่สามารถใช้ได้และทำให้โชซอนล้าหลัง หรือไม่มีประโยชน์ต่อราษฎรก็จะยกเลิก โดยให้วิจารณ์จากใจจริง ไม่ต้องมีอคติและความกลัว มูยุนมอบข้อมูลสืบสวนของจองกีจุน ผู้นำองค์กรลับมินบอนที่เสนาโจทำเอาไว้ให้พระเอก เมื่อพระเอกได้ยินคำว่ามินบอนก็สนใจขึ้นมาทันที จากนั้นก็รีบวิ่งไปที่ซ่อนสมบัติส่วนตัว แล้วหยิบบันทึกฉบับหนึ่งขึ้นมาดู เป็นบันทึกที่ได้ตอนหนีออกจากบัญชร ก็คิดว่าคำสั่งเสียของพ่อ พวกมินบอนน่าจะเอาไป พวกบัณฑิตและขุนนางพากันวิจารณ์พระราชาว่าของที่บัณฑิตโฮรับมาจากพระเอก คือคัมภีร์บิบาซาลน ซึ่งเป็นคัมภีร์ทางพุทธ และสิ่งที่ทรงทำอยู่คือการต่อต้านลัทธิขงจื้อ ชิมจองซูกล่าวว่าตนได้พบกับได้เท้าเฮกัง บัณฑิตผู้ยึดมั่นคำสอนของขงจื้อ ซึ่งเขาไม่พอใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เสนาโจแปลกใจที่ชิมจองซูเกี่ยวข้องกับบัณฑิต ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของท่านซัมบง ชิมจองซูกล่าวว่าในอดีตพระชนกรวบอำนาจจนขุนนางเสนาบดีไม่มีอำนาจทำสิ่งใดเลย และมาตอนนี้พระราชาก็กำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สูญเสียชีวิตบัณฑิตไปแล้วถึงสามคน แม้แต่เสนาขวาที่รับใช้ใกล้ชิดพระราชาก็ไม่รู้เรื่อง คนรับใช้แจ้งเสนาขวาว่าบัณฑิตนำมาขอพบแต่ได้กลับไปแล้ว เสนาขวาจึงรีบไปที่สถานทูตจีนในโชซอน พบว่าหน่วยข่าวกรองของจีนสืบได้ว่าพระราชาได้นำเข้าเครื่องดนตรีและคัมภีร์พุทธเข้ามาในโชซอนมากมาย ก่อนกลับตัวแทนจากจีนยังบอกอีกว่าชิมจองซูไปพบใต้เท้าเฮกังอย่างลับๆและแอบไปทำอะไรบางอย่างทุกคืนแถวแถวบัญชร ขุนนางหนุ่มคุยกับเสนาขวาว่าชิมจองซูพูดถึงมินบอนต่อหน้าเสนาโจ ไม่แน่ว่าอาจจะรู้ว่าเสนาขวาเกี่ยวข้องกับมินบอน เสนาขวาไม่ยอมให้มีใครเปิดโปงตนว่าเกี่ยวข้องกับมินบอนและจองกีจุน หากต้องฆ่าคนปิดปากก็จะทำ เสนาโจมาที่บัญชร เพราะบัณฑิตที่ตายทั้งสามคนมีรอยสักเหมือนกัน และร่างของบัณฑิตจางยังอยู่ในห้องเก็บศพ จึงจะไปดูด้วยตนเองเป็นเวลาเดียวกับที่พระเอกมาที่หอลำลึกมุนซังกง เพื่อจะสืบเกี่ยวกับมินบอน นายหญิงเข้ามากำชับทาสให้ตรวจดูความเรียบร้อยรอบๆ เพื่อรอชิมจองซู ระหว่างที่ชิมจองซูกำลังเดินอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพง หญิงสาวที่มากับพวกชาวหมิงรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง จึงชักดาบเข้าต่อสู้กับชิมจองซู เมื่อทั้งสองเห็นว่าเป็นคนเคยพบหน้าจึงหยุดมือ ชิมจองซูถามชื่อนางตอบว่าชื่อยอนจอกฮี เป็นล่ามในสถานทูตจีน ชิมจองซูคิดว่านางไม่ใช่แค่ล่ามธรรมดาแน่ๆ ส่วนยอนจอกฮีก็ไม่อาจประมาทบัณฑิตขงจื้ออย่างชิมจองซูเช่นกัน ทาสรับใช้มาแจ้งนายหญิงว่าชิมจองซูโดนสะกดรอยตามจากคนของสถานทูตจีน จึงยกเลิกประชุมวันนี้ พระเอกแอบฟังอยู่ด้านนอก นายหญิงได้ยินเสียงผิดปกติ ก็คิดว่าเป็นพยอง จึงเรียกชื่อยุนพยองออกมาและให้คนออกมาดู พระเอกรีบหนีกระโดดกำแพงข้ามออกไป สักพักมีคนคนหนึ่งวิ่งตามออกมา เสนาโจที่อยู่ด้านนอก เห็นพระเอกลับๆล่อๆ จึงสงสัยว่าเขามาทำอะไรที่บัญชร บัณฑิตนำขอลาป่วยเพื่อเลี่ยงการไปสำรวจประชากรตามพระบัญชาของพระราชา เพราะเมื่อคืนมีคนเขียนจดหมายขู่และทิ้งมีดเล่มหนึ่งไว้ รองหัวหน้าบัณฑิตจึงนำจดหมายขู่ไปทูลพระราชา ข้อความในจดหมายเขียนว่าใครที่รู้ว่าพระราชาทำอะไรอยู่ คนคนนั้นจะต้องตาย ชิมจองซูแจ้งกับนายหญิงว่าเมื่อคืนโดนคนจากสถานทูตจีนสะกดรอยตาม แล้วถามว่าจดหมายขู่เป็นฝีมือของนางใช่หรือไม่ รวมถึงความเคลื่อนไหวของท่านบอนวอน นายหญิงปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ และตอนนี้ก็ไม่มีข่าวจากท่านบอนวอน ชิมจองซูเห็นท่าทางหญิงยโสของนายหญิง ก็เริ่มรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าขึ้นมา พระเอกย้ายมาหาบ้านเช่าแถวบัญชร แล้วแวะมาหาซองซัมมุนเพื่อทวงถามเรื่องไขปริศนากุนนามียก แต่ซองซัมมุนเลิกคิดเรื่องนี้แล้ว และแนะนำว่าอย่าพยายามสืบอีกเลย รางวัลเหล้าพระราชทานมันก็แค่เหล้าไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เสนาโจรับอาสาทำคดีที่บัณฑิตนำโดนข่มขู่ เพราะเชื่อว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับมินบอน และณที่นี้ก็ไม่มีใครรู้เรื่องมินบอนดีกว่าตน อีกด้านหัวหน้าหน่วยมาแจ้งพระเอกว่าไม่ต้องทำคดีบัณฑิตนำ เพราะตอนนี้ได้โอนไปให้สำนักสอบสวนหลวงทำแทนแล้ว เสนาโจสอบถามบัณฑิตนำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บัณฑิตนำตอบอย่างอ้ำๆอึ้งๆ และทำสีหน้าลอกแลก สุดท้ายก็บอกว่าโดนมีดจี้อยู่ด้านหลัง คนร้ายจะต้องเป็นคนที่เหาะได้และลอบเข้ามาในวังครั้งก่อน พระเอกกลับเข้ามาก็รู้ทันทีว่ามีคนเข้ามาในห้อง เพราะข้าวของถูกเคลื่อนย้าย ระหว่างนั้นการีอนเข้ามาชวนพระเอกและโซทักดื่มด้วยกัน พระเอกเอ่ยปากชมว่าการีอนแม้เป็นทาสแต่ก็มีฝีมือในการชันสูตร แถมยังรู้เรื่องการแพทย์อีก แต่ไม่ควรจ่ายยานอนหลับให้โซอีมากมายขนาดนั้น การีอนขออภัย เพราะทนเห็นโซอีนอนไม่หลับ เพราะเอาแต่โทษตัวเองไม่ได้ พระเอกสงสัยว่านางทำผิดอะไรกาลีอนจึงเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กโซอีเคยทำเรื่องที่อวดฉลาด จนทำให้คนที่บ้านต้องตาย พระเอกสังเกตเห็นนิ้วของกาลีอนมีผงสีเหลืองติดอยู่ เพราะเขาใส่เอาไว้ในลิ้นชัก จึงรู้ว่ากาลีอนเป็นคนที่เข้ามาค้นห้อง และเริ่มสงสัยว่าเขาเป็นพวกมินบอนเสนาโจนำน้ำส้มสายชูมาราดบนมีดของกลางคดีบัณฑิตนำ สักพักก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะเลือดที่ติดบนมีดคือเลือดวัวจึงรู้ว่ามีดเล่มนี้เป็นของคนขายเนื้อ และในเมืองก็มีการีอนเป็นคนขายเนื้อเพียงคนเดียว เสนาโจจึงเข้าจับกุมการีอน แต่เขาวิ่งหนีไปหลบซ่อนอยู่ที่หนึ่ง พระเอกตามมาจับการีอนทุ่มลงบนพื้น แล้วถามว่าเขาคือมินบอนใช่หรือไม่ กาลีอนแก้ตัวว่าที่ค้นห้องพระเอก เพราะได้รับคำสั่งจากมูยุน ส่วนที่ไปบ้านบัณฑิตนำ เพราะลักลอบส่งเนื้อวัวให้ ที่บัญชรห้ามขายเนื้อให้คนทั่วไป จากนั้นก็ร้องไห้อย่างน่าเวทนา ว่าถ้าทำจริงจะทิ้งมีดไว้เป็นหลักฐานทำไม แล้วทหารของเสนาโจก็เข้ามาจับกาลีอนไป มูยุนมารายงานพระราชาว่ากาลีอนถูกสำนักสอบสวนหลวงจับ เพราะมีดที่พบที่บ้านบัณฑิตนำเป็นของคนขายเนื้อ แต่เวลาเกิดเหตุที่บัณฑิตนำแจ้งว่าพบคนร้ายคือเวลาห้าทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่โซอีไปหาการีอนเพื่อถ่ายทอดพระบัญชาของพระราชา แต่โซอีก็ไม่สามารถเป็นพยานให้ได้ เพราะมีกฎห้ามนางกำนัลออกนอกวังหลังสี่ทุ่ม และมิอาจเปิดเผยพระบัญชาของพระราชาออกไปได้ พระเอกมาถามมูยุน มูยุนก็ไม่ปฏิเสธที่มอบหมายให้พระเอกสืบเรื่องมินบอน จึงต้องรู้ความเคลื่อนไหว พระเอกหมดสงสัยและเชื่อว่าการีอนเป็นผู้บริสุทธิ์ จึงบอกมูยุนว่าหากปล่อยการีอนไว้กับสำนักสอบสวนหลวงเกรงว่าเขาจะไม่รอด เสนาโจสอบสวนการีอน โดยมีเสนาขวาแอบฟังอยู่ การีอนเล่าเรื่องตัวเองว่าอยู่ที่บัญชรกับพ่อตั้งแต่อายุสิบสอง แต่พ่อถูกธนูยิงตายไปแล้ว เสนาโจไม่คิดว่าการีอนจะเป็นมินบอน คงจะโดนสั่งให้มาทำมากกว่า อีกด้านเสนาขวาได้รับจดหมายลับจากท่านบอนวอนให้ช่วยกาลีอน ชิมจองซูได้ข่าวว่านายหญิงส่งทาสไปคุยกับใต้เท้าเฮกังก็ไม่พอใจที่ไม่บอกตนก่อนนายหญิงขออภัยเพราะเห็นว่าเขาโดนสะกดรอยตามเกรงว่าความลับสุดยอดที่ท่านบอนวอนจะเดินทางมาพร้อมกับใต้เท้าเฮกังหลุดไปชิมจองซูดีใจที่จะได้พบท่านบอนวอนตัวเป็นๆแต่ได้คาดโทษนายหญิงว่าหากครั้งต่อไปปิดบังอีกจะฆ่านางทิ้ง พระราชาไม่คิดว่าการจับการีอนไปครั้งนี้จะเป็นฝีมือพวกมินบอนเพราะหากมินบอนทำเพื่ออยากรู้คำสั่งลับของพระองค์ก็น่าจะเค้นเอากับการีอนไม่จำเป็นต้องใส่ร้ายจนถูกจับเช่นนี้ พระเอกเข้ามาสอบถามอีกครั้งในที่สุดการีอนก็ยอมบอกว่าพบกับโซอีพระเอกเลยไปถามรายละเอียดกับโซอีเป็นเวลาเดียวกับที่นางก็อยากพบเขาเช่นกันโซอีอยากช่วยการีอนแต่ไม่อาจเป็นพยานได้พระเอกประชดว่าเพื่อชาติแล้วพระราชาไม่สนใจว่าการีอนจะเป็นหรือตายเพียงเพราะเขาเป็นแค่ทาสคนหนึ่งโซอีเขียนเหตุผลลงในกระดาษเรื่องที่พระราชาทรงทำไม่ใช่เรื่องส่วนพระองค์เป็นเรื่องที่จะทำให้นางและกาลีอนรวมทั้งราษฎรทั่วโชซอนมีชีวิตที่ดีและเท่าเทียมกันจึงขอร้องให้พระเอกช่วยเหลือกาลีอนด้วย โซอีกลับมาทูลพระราชาว่าขอร้องพระเอกอยู่นานกว่าจะสำเร็จแต่เขามีคำถามว่าทรงทำเช่นนี้เพื่อชาติหรือกาลีอนพระราชาตอบว่าเมื่อครั้งที่ครองราชย์ใหม่ๆหลายคนแนะนำให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วจะดีแต่พอทำบางอย่างลงไปกลับมีคนบอกว่าเหลวไหลทั้งเพคนคนนั้นก็คือพระเอกซึ่งเป็นคนที่กลัวที่สุดแต่ก็เชื่อใจที่สุดเรื่องที่ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรนอกจากความเห็นของซองซามุนและพักเพียงยอนแล้วจะรอฟังความเห็นของพระเอกอีกคนหนึ่งด้วยพระเอกป่าประกาศในบัญชรว่าการีอนถูกใส่ร้ายมีคนแอบขโมยมีดของเขาไปดังนั้นมีใครเห็นความผิดปกติในคืนนั้นบ้างทาสของนายหญิงบอกว่าได้ยินเสียงวัวแต่การีอนฆ่าวัวเพื่อเอาเนื้อไปให้บัณฑิตนำแล้วจึงไม่น่าจะมีวัวอยู่คิดได้ดังนั้นจึงไปหาทาสที่เลียนเสียงสัตว์ต่างๆก็เค้นได้ความจริงว่าเห็นคนสองคนไปที่บ้านการีอนแต่เห็นหน้าเพียงคนเดียวพระเอกมาแจ้งเสนาโจว่ามีผู้บุกรุกบัญชรสองคน คนแรกเป็นขุนนางตัวสูงหน้ายาวตาตี่ เสนาโจว่าคนนี้ไม่ใช่คนร้ายเพราะเป็นเขาเองที่เข้าไปดูบันทึกชันสูตรศพของกาลีอน ส่วนคนที่สองนั้นเขาก็เห็นเช่นกัน พระเอกคิดว่าคนนั้นจะต้องเป็นผู้นำมีดไปแน่ๆพระราชาทรงประดิษฐ์พยัญชนะให้มีลักษณะคล้ายกับอวัยวะในการออกเสียง ทำให้พักเพียงยอนกับซองซัมมุนทึ่งไป พระราชาตื่นเต้นรอฟังความเห็นของทั้งสอง ซองซัมมุนบอกว่าเสียงที่ออกจากลำคอยังไม่ชัดว่าจะจัดประเภทเป็นเสียงชนิดเดียวกันได้ พระราชากล่าวว่าถูกต้อง ดังนั้นจึงทรงมีคำสั่งลับไป แต่ผู้ที่รับผิดชอบคนนั้นก็คือการีอน พระราชาทรงเรียกหาพระเอกเพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีกาลีอน แต่พระเอกยังหาคนร้ายไม่ได้ จึงแนะว่าขุนนางทั้งหมดได้ประโยชน์จากการขัดขวางสำรวจประชากรนี้ทั้งนั้น ให้ดูว่าใครได้ผลประโยชน์มากที่สุด และคนที่จะเคลื่อนไหวก็ต่อเมื่อมีความกลัว ความหวัง ความเจ็บปวด และความรื่นรมย์ เมื่อเสด็จกลับ พระราชาทรงคิดอยู่ว่าพระเอกจะเข้าใจความหมายที่พระองค์สื่อไหม เพราะแม้แต่มูยุนก็ยังไม่เข้าใจ พระเอกสอบสวนบัณฑิตนำในนามสำนักสอบสวนหลวงที่บอกว่าคนร้ายเหาะได้น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ลอบเข้าวังคราวก่อน แต่เมื่อไปดูสถานที่กลับไม่พบสิ่งผิดปกติ พอถามความสูงของคนร้าย บัณฑิตนำกลับตอบไม่สอดคล้องกับความสูงของยุนพยองที่พระเอกได้พบ พระเอกนึกถึงคำพูดพระราชาให้สังเกตอาการกลัว ซึ่งตอนนี้บัณฑิตนำลอกแลกดูมีพิรุธจึงแซงสร้างสถานการณ์ว่ามีพยานเห็นคนเข้าไปขโมยมีดในบ้านกาลีอน และตอนนี้กำลังให้คนวาดภาพเหมือนอยู่ เสนาโจมาพบบัณฑิตนำและได้เห็นหน้าคนรับใช้ ก็คือคนที่เขาเห็นในบัญชรคืนนั้น บัณฑิตนำเห็นว่าพระเอกมีภาพเหมือนคนรับใช้ของตน จึงใช้คนไปฆ่าปิดปาก แต่กลับถูกพระเอกวางกับดัก สุดท้ายบัณฑิตนำจำต้องสารภาพทุกอย่าง พระราชาตรัสชมพระเอกว่าเก่งที่เข้าใจความหมายของพระองค์ และหันมาบอกให้มูยุนหัดเรียนรู้เล่ห์เหลี่ยมแบบนี้ซะบ้าง กาลีอนซาบซึ้งใจที่พระเอกช่วยให้เขารอดพ้นคุกหลวงได้ พระเอกมอบเหล้าให้กาลีอนเพื่อขออภัยที่เข้าใจผิด ชิมจองซูมาหายอนจอกฮีที่สถานทูตจีนเพื่อทำความรู้จัก จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนร้องเป็นภาษาโชซอน เข้าไปดูก็พบว่าเป็นทาสบัญชร คนที่คอยส่งรหัสลับให้ตนจึงจะพาตัวกลับไป และตำหนิยอนจอกฮีว่าแม้จะเป็นสถานทูตจีน แต่ก็ไม่อาจจับคนโชซอนได้ตามใจชอบ ชิมจองซูเค้นถามทาสผู้นี้ได้ความว่าทหารจองมูที่อารักษ์ท่านบอนวอนกำลังเคลื่อนพลมาเมืองหลวง นายหญิงสั่งให้มาแจ้งข่าวแก่ชิมจองซูแล้ว แต่โดนจับซะก่อน ชิมจองซูก็ยังไม่พอใจ จึงต่อว่าที่นายหญิงกับพยองทำการข้ามหน้าข้ามตาหลายที คราวนี้จะไม่ให้อภัย แล้วก็ลงมือกับพยอง ระหว่างที่กาลีอนเดินกลับบ้านก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งจับไป ที่แท้เป็นเสนาขวาที่สงสัยว่ากาลีอนเป็นมินบอน กาลีอนปฏิเสธจึงยกคำสั่งท่านบอนวอนที่ให้ช่วยเขาขึ้นมา กาลีอนบอกว่าบางคนทำงานในราชสำนักจนมีตำแหน่งสูงส่ง แต่กลับเพิกเฉยกับคำสั่งของบอนวอน เสนาขวาตกใจที่กาลีอนรู้คำพูดของจองกีจุนที่เคยพูดกับตนเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน นายหญิงรีบมาห้ามชิมจองซูและบอกความจริงว่ากาลีอนคือท่านบอนวอน และท่านบอนวอนก็คือจองกีจุน ที่จริงแล้วกาลีอนสามารถหนีไปกับพยองได้ แต่กาลีอนต้องการให้ทหารจับตัวไป ขณะนั้นนายหญิงร้อนใจเป็นห่วงความปลอดภัยของท่านบอนวอน จึงออกคำสั่งลับให้มินบอนช่วยเหลือกาลีอน และเรียกรวมพลทหารจองมูเข้าเมือง แล้ว อี พี ที่สิบก็จบลง ติดตามจอมกษัตริย์ตำนานอักษร อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ